สวัสดีจ้า สวัสดีช่วงเย็นๆเนาะ ตอนนี้เอางัวเข้าคอกแล้วค่ะ เข้าคอกได้สักพักแล้วเนาะ มื้อนี้อากาศฝนค่ะ รินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเบิดมื้อเลยมื้อนี้ พอเข้าคอกแล้วเขาก็นอนเนาะ ทางอื่นตกคือทางนี้บ่น้อ ทางชัยภูมิตกเลยจ้ะ พอรินๆนี่แหละ สงสัยสิหอบเอาลมหนาวมาอีก พามาเบิ่งงัวจ้ะ ผู้ใดที่คิดอยากสิเลี้ยงเนาะ ให้มาเบิ่งบรรยากาศไว้เนาะ จากที่เจ้าของเคยเฮ็ดงานมาก่อนจ้ะ บ่มีเวลาเลี้ยง อาศัยเบิ่งนำ YouTube นี่แหละ อันนี้แม่นี่นี่ เห็นพ่อปู่เพิ่นว่าจะปล่อยออกเด้อจ้ะ ก็บ่ได้มีตำหนิอิหยังเนาะ แต่ว่าก็พอดีว่า เพิ่นสิใช้เงินเฮ็ดคอกใหม่ งัวน้อยค่ะ นี่ล่ะค่ะ อากาศหนาวๆหน่อยๆเนาะ หญิงก็เริ่มเสียงบ่ค่อยมีแล้ว อากาศเย็น โดนฝนมื้อเช้านี่จ้ะ เขาจะนอนอยู่นำกันเพื่อความอบอุ่นของเขาเนาะ ตอนนี้มีแม่ที่สิคลอดหลายโตอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิมาถ่ายมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ มีโตใดแหน่ จะเป็นแม่ แม่เก่าค่ะ แม่ที่เขาเคยคลอดแล้วเนาะ แฟนว่าไอ้แม่เก่านี่เขาจะคลอดง่าย แม่นแม่นี่บ่น้อนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปเบิ่งจักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ นี่แม่นี่ เห็นบอกว่าใกล้คลอดแล้ว บ่โดนค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแม่เก่า ก็จะใช้เวลาคลอด ไอ้ ใช้เวลาท้องแป๊บเดียว เพราะเขาจะคลอดง่ายเนาะ นี่ก็เริ่มมืดแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็หกโมงละ เกือบจะทุ่มนึงละ แสงเริ่มบ่ค่อยมีแล้วเนาะ ถ้าของไผนี่ ของ ของไผนี่ เสียงดีๆแน่ก็จะได้ยินเสียงโกนงัวจ้ะ งัวโกน นอนโกนแล้วตอนนี้ ผู้หลังงัวน้อยอยากเข้ากล้อง เข้าใกล้ได้จ้า งัวเราเลี้ยงประจำเนาะ มันก็คุ้นชินเนาะ เขาก็ให้เราเข้าใกล้เขานอนเขาหยัง เราก็เข้ามาถ่ายมาหยังได้ปกติค่ะ บ่มีชนมีหยัง นี่แหละค่ะ แม่นี่แหละที่ว่าใกล้คลอดเนาะ เห็นเขาบอกว่างัวนี่ใกล้คลอดบ่ใกล้คลอดนี่ เราเบิ่ง เบิ่งที่เต้าจ้ะ เบิ่งเต้านมเนาะ พอดีฝนรินน้อยๆจ้ะ <laughs> ก็เลยบ่ได้ออก ย่างออกไป เดี๋ยว พาไปเบิ่งเนาะ นี่ค่ะ แม่นี่แหละค่ะ ก็บอกว่าให้สังเกตเต้า ถ้าเต้าตึงนี่ก็คือใกล้แล้วจ้ะ ใกล้แล้วเนาะ เป็นงัวพันธุ์บ้านนี่เฮานี่แหละจ้ะ ไทบ้านเฮานี่แหละ ความสูงบ่เท่าใดเนาะ ความสูงบ่น่าจะเกินร้อยห้าสิบได้บ่จ้ะ ฝนกำลังลงเม็ดเนาะ มื้อนี้ก็มาเบิ่ง พามาเบิ่งจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อหลังมีหยังที่มาลงให้เบิ่งอีกเด้อ มื้อนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ